ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่ 353 เล่มที่ 29 ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายของเนื้อเรื่องนะครับอาจจะไม่จบนะครับ ต้องขออภัยเพราะว่า ในเมืองไทยมีการแปลไว้เมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ถึงแค่เล่มที่ 29 นะครับ จากเนื้อเรื่องทั้งหมดที่ผู้ประพันธ์ที่เป็นชาวไต้หวัน ได้ประพันธ์ไว้ทั้งหมด 31 เล่มนะครับ แต่ขณะนี้ในเมืองไทยมีการแปลไว้แค่ 29 เล่มต้องขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อกี้นี้เสียงอะไรทูลองค์หญิงหม่อมฉันไม่ทราบเพคะ ระหว่างนั้นเสียงร้องไห้คร่ำครวญดังแว่วมาแต่ไกลอีกครั้งก่อนจะสงบลงอย่างรวดเร็ว พอ ลองตะแคงหูฟังดีๆก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วรอบตัวเงียบสงัดราวป่าช้า <coughs> เสียงนั้นคล้ายเสียงพวกนั้นเกิดขึ้นแต่เพียงในจินตนาการของนางไม่ได้มีอยู่จริงนางเอ่ยสั่งเจ้าออกไปถามคนอื่นดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมดึกดื่นเที่ยงคืน ยังมีเสียงเอะอะแบบนี้อีกนางกำนัลคนนั้นออกไปสักอึดใจก็กลับเข้ามารายงานหม่อมฉันไปถามองครักษ์อยู่ด้านนอกเห็นว่ามีทหารยามที่เฝ้าประตูวังหลับระหว่างอยู่เวรท่านอุปราชเดินตรวจตราผ่านมาเข้าจึงถูกประหารทันทีตามกฎเพคะเมียวกวงขมวดคิ้วแค่กลางวันก็งานยุ่งจนทำไม่หมดอยู่แล้วตกกลางคืนยังต้องออกตรวจตราเขายุ่งยิ่งกว่าเสด็จพี่เสียอีกไปเตรียมขนมกับน้ำชาไปห้องหนังสือสิคืนนี้ข้าไปนั่งอ่านหนังสือที่นั่น นางกำนัลแย้งอย่างลำบากใจทูลองค์หญิงท่านอุปราชสั่งไว้ว่าพวกหม่อมฉันต้องแลองค์หญิงทรงพักผ่อนให้มากๆเพื่อถนอมพระวรกายอีกไม่วันก็ผู้เป็นนายถลึงตาใส่ข้าออกจากตำหนักไม่ได้ยังพอเข้าใจนี่จะไม่ให้ลงจากเตียงกันเลยเชียวหรือท่านอุปราชไม่สั่งเรื่องเวลาพักผ่อนขององค์หญิงนั้นพอเห็นเหมียวกวงโกรธนางกำนัลจึงไม่อยากขัดใจให้ตัวเองลำบากและยอมหุบปากออกไปเตรียมหน้าห้องหนังสือตามคำสั่งแต่โดยดีเหมียวกวงเดินออกไปอ่านหนังสือหลายวันหลังจากนั้นนางยังคงถูกกักบริเวณเหมือนเดิมนางเป็นห่วงอาการป่วยของพี่ชายตลอดเวลาเพราะไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนด้วยตัวเองหัวใจจึงร้อนรุ่มได้ลางสังหรณ์อย่างบอกไม่ถูกแต่ลองคิดคิดดูอีกทีเสด็จพี่เป็นคนเก่งกาจเฉลียวฉลาดทั้งยังเฉียบขาดออกอย่างนั้นใครเล่าจะกล้าคิดไม่ซื่อลับหลังเท่าที่ผ่านมา คนที่กล้าเล่นตุกติดกับเสด็จพี่แล้วยังอยู่รอดปลอดภัยมาจนทุกวันนี้เห็นยังมีแต่อยู่ล่างแค่คนเดียว ดูเหมือนอยู่ล่างก็รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองโชคดีไม่หันที่รอดตัวมาได้จึงไม่กล้าทำเรื่องอีกเป็นครั้งที่สองเสด็จพี่คงจะจงใจให้นางเข้าเฝ้านั่นแหละแต่ถึงอย่างนั้นเหมียวกวงก็ยังคงส่งคนไปทูลขอเข้าเฝ้าเรื่อยๆอย่างไม่ยอมตัดใจและบอกว่าองค์หญิงอยากเห็นพระพักตร์เต้าอ๋องสักครั้ง ทางเต้าอ๋องแห่งหลียังคงเงียบกริบแม้แต่อยู่ล่างลูกพี่ลูกน้องก็ไม่เห็นหน้าส่งมาให้แค่คนและของ คือ คนก็คือช่างตัดเสื้อฝีมือละเอียดปราณีตจะช่วยตัดชุดทรงสำหรับโอกาสต่างๆเตรียมให้องค์หญิงรวมไปถึงเครื่องประดับงามๆที่ใช้ในวันมงคลของก็คือแพรพานและอัญมณีที่เปินค่ามิได้ข่าวองค์หญิงหมิวกวงจะเสกสมรสแพร่สะพัดไปทั่วแต่ละวันจึงมีข้าวของดีๆส่งมาที่ตำหนักไม่น้อยนอกจากพระราชทานจากต้าอ๋องแห่งหลี ยังมีของขวัญแสดงความยินดีจากพระญาติพระวงศ์กับเหล่าขุนนางสำคัญของราชสำนักการแต่งงานของหมิวกวงถือเป็นโอกาสมงคลระดับรัฐแต่เนื่องจากระยะนี้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นในเมืองหลวงอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเหตุผลพูดออกมาได้ไม่สะดวกปากทุกคนจึงพากันระวังตัวเป็นพิเศษโดยให้ข้ารับใช้ผู้นำของขวัญมอบให้ตำหนักเสียส่วนใหญ่ คนที่นำของขวัญมาส่งได้รับการบอกกล่าวจากทางวังหลวงว่าระยะนี้องค์หญิงต้องเตรียมตัวสำหรับพิธีเสกสมรสตามธรรมเนียมแล้วไม่ควรออกมารับแขกของขวัญถูกส่งมาที่หน้าประตูตำหนักและให้องครักษ์รับช่วงต่อนำไปถวายองค์หญิงพร้อมรายการข้าวของ ภายในเวลาไม่กี่วันของล้ำค่านานาชนิดก็กินพื้นที่ห้องในตำหนักไปแล้ว 7-8 ห้องทำเอาพวกนางกำนัลจุปากตา เป็นประกายด้วยความชื่นชอบไปได้มิ้วกวงที่หม่นหมองอยู่ในใจเพราะนี่แสดงเห็นว่าแม้เสด็จพี่ของนางจะล้มป่วยใจก็ไม่ได้อ่อนลงเลยสักนิดของขวัญแต่งงานเพิ่มพูนมากเท่าไหร่โอกาสที่นางจะได้ไปอยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนต่อไปก็ยิ่งริบหรี่ เท่านั้นหมิวกวงถือกำเนิดในราชวงศ์จึงไม่บริสุทธิ์ใสซื่อเหมือนผู้หญิงทั่วไปองค์หญิงคนหนึ่งแต่งงานอยู่ต่างรัฐหมายความว่าอย่างไรเล่า หมายความว่ารัฐสองรัฐได้เกี่ยวดองกันดังเครือญาตินับจากนี้ไปจะมีแต่ความสุขและเรื่องดีๆอีกไม่นานนางจะให้กำเนิดองค์ชายตัวน้อยๆเพื่อสืบทอดราชบัลลังก์ต่อไปจากองค์หญิงก็นางจะได้กลายเป็นฮองเฮาจากนั้นก็ได้เป็นไทเฮา มีหรือหนทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแบบนั้นในความเป็นจริงการเกี่ยวดองทางเครือญาติระหว่างสองรัฐมักต้องมาแลกด้วยน้ำตาและความขมขื่นของลูกผู้หญิง ดูอย่างองค์หญิงช้างหลิว แห่งเจ้าเปิดแต่งงานกับรัชทายาทชิงหลีแห่งถงนั้นไปในอดีตองค์หญิงเพียงแค่ไร้เดียงสาอ่อนต่อโลกจนหลงละเมอไปกับรักแรกถึงก็เขียนกลอนขอรักเพียงตู้เฟิงจนชีพวายไม่พึงใจปรารถนาเจ้าแผ่นดินชิงหลีพุงผูกใจเจ็บแขนพอนางแต่งงานไปก็ถูกม้างเมื่อและเย็นชาใส่จนท้ายต้องตายอย่างน่าอนาถในต่างแดน นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆขององค์หญิงที่มีชีวิตขมขื่นหลังแต่งงานพลัดบ้านพลัดเมืองเท่านั้นหากให้ยกตัวอย่างอย่างชัดเจนขึ้นอีกนิดก็คือพี่สะใภ้ของนางเององค์หญิงอีเฉียนแห่งเป่ยฉีต้องมาตายในวัยสาวเพียงเพราะแสดงท่าทีผิดพลาดในเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนกันไม่ใช่หรือข่าวได้แพร่ออกไปข้างนอกก็คือฮองเฮารัฐหลีป่วยตายแต่องค์หญิงหมิวกวงอยู่ในวังหลวงและเป็นน้องสาวสุดที่รักของต้าอ๋องแห่งหลีมาโดยตลอดย่อมรู้เห็นข้อเท็จจริงอันน่าหวาดกลัวดีกว่าใครองค์หญิงให้แต่งงานอยู่ต่างแดนก็เหมือนหยดน้ำค้างบนใบไม้แห้งริมฝั่ง หากไม่ถูกแดดเผาอย่างโหดร้ายก็ต้องถูกเกลียวคลื่นอันบ้าคลั่งโถมซัดให้หายลับไปพร้อมใบไม้นั้นหนีไปพ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง แน่นอนว่าชีวิตคู่อันแสนสุขขององค์หญิงก็พอจะมีให้ได้ยินอยู่บ้างแต่ว่าไม่ง่ายเลยหมิวกวงโบกมือสั่งให้ข้ารับใช้มายกของขวัญที่วางเรียงรายเต็มโต๊ะออกไปและถอนหายใจเงียบๆในเมื่อตัดสินใจทำตามคำสั่งพี่ชายแล้วก็ไม่ควรฟุ้งซ่านให้วุ่นวายใจอีกนางทำให้เสด็จพี่โกรธจนถูกลงโทษเช่นนี้แต่เพื่อศักดิ์ศรีของรัฐหลีถึงอย่างไรเสด็จพี่ก็ไม่ยอมปล่อยให้ว่าที่สามีรังแกนางเกินไปนักหรอก ไม่รู้ว่าอาการป่วยของเสด็จพี่เป็นอย่างไรบ้างเหมียวกวงเป็นแค่เด็กสาวอายุน้อยๆคนหนึ่งเมื่อต้องแต่งงานไปอยู่ต่างรัฐจึงจะหายอย่างห้ามมาอยู่นางทบทวนเรื่องราวต่างๆแล้วสั่งตัวเองไม่ให้คิดมากที่ต้องเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ก็เพราะทำตัวเองทั้งนั้นไม่แน่ว่าเสด็จพี่อาจจะจงใจทำให้นางกระวนกระวายเป็นการลงโทษอย่างหนึ่งก็ได้บางทีถูกลงโทษในลักษณะนี้ต่อไปสักพักเสด็จพี่เห็นว่าสมควรแล้วก็เรียกนางไปเข้าเฝ้าเอง คืนนี้ก็เหมือนอย่างทุกวันเหมียวกวงเข้ามาหาอะไรอ่านในห้องหนังสือหลังกินข้าวเย็นเสร็จนางอ่านวาทะหมิงอ๋องเล่มนั้นจบไปหลายรอบแล้ว แต่ยังวางเอาไว้บนโต๊ะไม่ได้เก็บขึ้นชั้นหนังสือคืนนี้นางจิบชาร้อนๆพลางพลิกหนังสือไปจนถึงหน้าที่เขียนไว้ว่า มนุษย์ทุกคนเป็นผลงานที่สวรรค์ทุ่มเทแรงกายแรงใจสร้างขึ้นดังนั้นคนเราจึงเกิดมาเท่าเทียมกันไม่มีใครสูงส่งและต่ำต้อยกว่าใครมิวกวงใส่หน้าพึมพำหมิงอ๋องมีแต่ท่านเท่านั้นแหละที่พูดอะไรประหลาดประหลาดเช่นนี้ออกมาได้หากมนุษย์เกิดมาเท่าเทียมกันสามัญชนจะเทียบเท่ากับเชื้อพระวงศ์ผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายอย่างนั้นสินะถ้าเช่นนั้นผู้หญิงก็สามารถเลือกแต่งงานกับคนที่พึงใจได้เหมือนกับผู้ชายใช่หรือไม่นางยิ้มขันคำพูดของตัวเองก่อนจะหน้าหมองลง สายลมเย็นๆลำเพยเข้ามาในห้องมิวกวงเงยหน้าขึ้นมองผ่านบานหน้าต่างไปหาจันทร์เสี้ยวที่ลอยอยู่ไกลลิบจากนั้นก็วางหนังสือลงเดินออกไปข้างนอกเสด็จพี่แค่มีพระบัญชาห้ามนางออกนอกตำหนักแต่ถ้าให้ออกมาที่สวนย่อมไม่มีใครกล้าขวาง นางกำนัลสี่คนเดินตามหลังได้ถูกองค์หญิงไล่กลับไม่ให้มาขัดขวางความสำราญมิวกวางเดินเข้ามาในสวนตามลำพังและทรุดตัวลงนั่งบนม้าหินใต้ต้นไผ่หลินที่กำลังออกดอกสีขาวเป็นพวงพราวพร่างพอลมกลางคืนพัดมากราวหนึ่งกีบดอกสีขาวร่วงมาติดตามเส้นผมและลำตัวนางมองเพลินคล้ายหิมะทว่าส่งกลิ่นหอมกรุ่นที่หิมะไม่มี หมิวกวงนั่งสูดกลิ่นหอมบุปผาในค่ำคืนอันเงียบสงบอารมณ์ปลอดโปร่งขึ้นเล็กน้อยพร้อมกับสีหน้าผ่องใสขึ้นทันใดนั้นเสียงแปลกๆก็ดังเข้าหูองค์หญิงแห่งหลีชะงักเงี่ยนี่นั่งเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งถึงแน่ใจว่าเป็นเสียงคนสะอื้นไห้เบาๆดูเหมือนจะดังมาจากทางเฉลียงทางเดินนางลุกไปที่เฉลียงตามเสียงเดินไปเรื่อยไม่ทันไรก็เห็นร่างของใครหนึ่งหลังพุ่มไม้ฝ่ายนั้นนั่งคุดคู้อยู่บนก้อนหินท่าทางเหมือนกำลังเช็ดน้ำตา เมียกวงส่งเสียงถามร้องไห้ทำไมหรือคงเพราะไม่คิดว่าจะมีใครมาเห็นฝ่ายตรงข้ามตัวแข็งทื่อเหมือนหนูเวลาตกใจกลัวสักพักถึงมีสติรับรู้ว่าผู้มาใหม่เป็นองค์หญิงจึงได้เดินออกจากหลังพุ่มไม้เพราะไม่กล้าวิ่งหนีแสงจันทร์ดบรูส่องให้หมิวกวงเห็นเครื่องไม้แบบนางกำนันส่งให้เห็นเครื่องแบบนางกำนันได้ถนัดตานางกำนันคนนั้นคุกเข่าลงขอรับโทษเสียงแผ่วหม่อมฉันสมควรตายได้รบกวนองค์หญิงขอองค์หญิงโปรดทรงปลงพระอาญาด้วยเพคะไหนเงยหน้าขึ้นมาสิ อีกฝ่ายทำตามคำสั่งเผยเห็นใบหน้าอ่อนใสของเด็กสาวอายุราว 13-14 ปีมีกวงพิจารณาดูแล้วไม่ติดอยู่ในความทรงจำคงเป็นนางกำนันหน้าใหม่ที่ส่งเข้ามาทำงานชั้นต่ำกระมังนางคร้านจะถามซื้อแค่สนใจแต่เพียงสิ่งที่ตนสงสัยเจ้าร้องไห้ทำไมนางกำนันตอบเบาๆทูลองค์หญิงหม่อมฉันร้องไห้ให้พี่สาวเพคะวันนี้คนรู้จากที่โรงครัวนำอาหารมาส่งหม่อมฉันว่า บอกหม่อมฉันว่านางตายแล้วพูดพูดไปน้ำตาไหลออกมาอีกพี่สาวเจ้าเป็นนางในวังหลวงเหมือนกันหรือถูกประหารอย่างนั้นสิเพคะมิวกวงเข้าใจในทันที กฎระเบียบในวังหลวงรัฐหลีเคร่งครัดหนักหนานางกำนันทำผิดแล้วถูกประหารชีวิตไม่ใช่เรื่องแปลกองค์หญิงแห่งหลีพยักหน้ารับรู้ก่อนจะสั่งหลังจากครุ่นคิดครู่หนึ่งเจ้ายังเด็กไม่รู้ความวังหลวงมีระเบียบกฎเกณฑ์ของวังหลวงในสวนนี่ไม่ใช่ที่ให้เจ้ามานั่งร้องไห้แม้จะคิดถึงพี่สาวก็ต้องไปร้องไห้ในเรือนข้ารับใช้คืนนี้เจ้าทำข้าตกใจแทบแย่แต่ไม่ต้องกลัวไปที่พูดนี้ข้าไม่ได้คิดจะเอาผิดแค่สอนให้รู้ไว้เพราะเห็นเจ้าหน้าสงสารมานั่งร้องไห้คร่ำครวญในตำหนักกลางดึกกลางดื่นแบบนี้หากพ่อบ้านประจำหนักมาเจอข้าวเกรงว่าเจ้าคงมีจุดจบไม่ต่างจากพี่สาวหรอกนางกำนันน้อยเบิกตากว้างด้วยความหวาดกลัวพร้อมพยักหน้ายี้ก่อนจะแย้งเสียงแผ่วๆทูลองค์หญิงพี่หม่อมเช้าหม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเมียกวางยิ้มบางๆอย่างไม่แปลกใจคนที่ถูกประหารคือพี่เจ้าในสายตาเจ้าย่อนางย่อมไม่สมควรตายอยู่แล้วองค์หญิงไม่ใช่ความผิดของพี่สาวหม่อมฉันจริงๆเพคะทุกคนถูกประหารกันหมด คนฟังถึงกับผงะทุกคนหรือทุกคนทุกคนไหนกันตำหนักบรรทมต้าอ๋องพี่สาวหม่อมฉันเป็นนางกำนันประจำตำหนักบรรทมต้าอ๋องเพคะพอพูดถึงเรื่องนี้ใบหน้าของเด็กสาวก็เต็มไปด้วยความพรั่นพรึงก่อนลดเสียงลงอีกเล็กน้อยทูลองค์หญิงท่านอุปราชสั่งประหารทุกคน ไม่ว่าจะนางกำนันหรือองครักษ์ในตำหนักคนที่ทำงานในโรงครัวบอกว่าพื้นหน้าตำหนักจึงนองไปด้วยเลือดคนที่ถูกฆ่าตายในคืนนั้นต่างร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนาพี่สาวของหม่อมฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นหัวใจเขามีกวงกระตุกว่าไม่ได้ยินคำว่าตำหนักบรรทมต้าอ๋อง หรือว่าเสียงร้องโหยหวนที่แว่วเข้าหูในคืนนั้นจะเสียงร้องของคนที่ถูกประหารชีวิต นางกำนัลในวังหลวงก็มีลำดับยศเป็นขั้นๆคนที่เข้าไปรับใช้เจ้าแผ่นดินในหนักปฐมได้ย่อมทำงานดีรอบคอบมีไหวพริบและได้รับความไว้วางใจจากเต้าอ๋องแห่งหลีในระดับหนึ่งเกิดเรื่องร้ายแรงอะไรขึ้นก็น่าถึงก็ต้องสั่งประหารข้ารับใช้ทั้งตำหนักเชียวหรือเมียกวางยิ่งคิดก็ยิ่งพลันใจ ใบหน้านวลเนียนเพื่อสีเปือดสีลงใต้แสงจันทร์นางยืนอึ้งอยู่อย่างนั้นสักพักจึงค่อยเห็นว่านางกำนัลน้อยยังคุกเข่าอยู่ตรงหน้าองค์หญิงผู้สูงศักดิ์โบกมือไล่อย่างอ่อนแรงไปได้แล้วไม่ว่าเจอใครก็ห้ามพูดอะไรทั้งสิ้นหาไม่ใช่ต้องตายไปด้วยส่งเสียงสั่งค่อนข้างแหบพร่า นางกำนัลน้อยโขกศีรษะกับพื้นและลุกขึ้นเดินจากไปเหมือนได้รับอภัยโทษเหลือแต่หมีกวางยืนอยู่ตรงนั้นคนเดียวสายลมปลายฤดูใบไม้ผลิยังคงความเหน็บหนาวจนร่างแบบบางสั่นสะท้าน นางระงับความกลัวจากการคาดเดาตัวเองเอาไว้ในใจแล้วจับกำแพงพยุงตัวเดินกลับเข้าตำหนักของนางกำนัลรีบถามขึ้นเมื่อเห็นสีหน้านางไม่สู้ดีองค์หญิงทรงเป็นอะไรไปเพคะหากทรงตากลมจนครั่นเหนื่อยครั้นตัวหม่อมฉันว่าองครักษ์ข้างนอกไปตามหมอหลวงมาทันทีไม่ทราบได้นำความเรียนท่านอุปราชมาดูด้วยหรือไม่ในหัวเต็มไปด้วยข้อสงสัยเป็นร้อยเป็นพันข้อข้อที่รุนแรงที่สุดทำให้นางอกสั่นขวัญแขวนมันยืนอยู่ริมผาหากจับตัวอยู่ล่างมาถามให้กระจ่างเสียเดี๋ยวนี้ อยากจับตัวอยู่ล่างมาถามให้กระจ่างเสียเดี๋ยวนี้ แต่พอกำลังจะพยักหน้าให้ไปตามอุปราชนางก็ต้องชะงักไปมิกวางยืนเหม่ออยู่นานก่อนจะฝืนยิ้มใครบอกว่าข้าไม่สบายกันไม่คู่แค่แหงนหน้าชมจันทร์และไปยืนอยู่ต้นปลายหลิงโปรยกลีบดอกไม้เพลินจนเมื่อยคอนะพวกเจ้าคนไหนนวดเก่งๆบ้างไหมนางกำลังอายุประมาณ20ท่าทางเป็นผู้ใหญ่หนึ่งย่อกายตอบหม่อมฉันพอจะนวดเป็นเพคะถ้าฉะนั้นก็ดีเจ้านั่นมานวดให้ข้าพวกนางกำลังช่วยกันประคองหมีกวางนอนลงบนฟูกนุ่มๆจากนั้นคนอื่นออกไปกันหมดและแต่นางกำนัลฝีมือทางการนวดคนนั้นนวดให้หมีกวางครางเบาๆกล้ามเนื้อ เมื่อกล้ามเนื้อตึงเครียดตรงต้นคอตกดให้ผ่อนคลายก่อนจะถามขึ้นช่วงหน้าก่อนนี้มีเสียงแอะดังขึ้นข้างนอกในกลางดึกเจ้าได้ยินหรือไม่ฝ่ายตรงข้ามคลายมือออกไปเล็กน้อยแต่แล้วมานางกดลงมาใหม่ด้วยน้ำหนักกำลังมือกำลังดีพลางตอบอย่างนอบน้อมทูลองค์หญิงหม่อมฉันได้ยินเพคะ เกิดอะไรขึ้นหรือดูเหมือนท่านอุปราชจะลงโทษพวกแอบอู้งานนะเพคะพวกแอบอู้อยู่เวรที่ไหนล่ะ องครักษ์ที่เฝ้าประตูวังหลวงเพคะมีกวางทำเสียงเข้นคล้ายเข้นหัวเราะนางกำลังอยู่ข้างหลังมองไม่เห็นสีหน้าจึงถามขึ้นเมื่อครู่องค์หญิงตรัสว่าอย่างไรเพคะหม่อมฉันได้ยินไม่ถนัด ข้าบอกว่านางหรี่ตามองเปลวไฟเต้นไว้เย็นตะเกียงพร้อมพูดเรียบเรื่อยท่านพี่เป็นเสาหลักของรัฐดีต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยมากจริงๆ ไกลออกไป ราตรีดึกสงัดดวงจันทร์ลอยเด่นบนผืนฟ้าต้นไปหลิงโปรยกลีบขาวสู่พื้น เบื้องหลังกำแพงวังหลวงรัฐหลีคือประตูชั้นแล้วชั้นเล่าที่เป็นปราการกั้นตำหนักภายในเอาไว้อย่างแน่นหนาองครักษ์ถือดาบอยู่ยามขึงขัง ความเงียบสงัดในยามรัตติกาลเจือแทรกมาด้วยเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงอ่อนแอนอกกำแพงวังหลวง การประชุมลับกำลังเดินไปในตรอกแคบๆแห่งหนึ่งชายหนุ่มเลือดร้อนทั้งหลายพยายามต่อรองเพราะไม่อยากล้มเลิกภารกิจเพราะบ้านหลวงอย่างน้อยรออีกสัก 3, 4, 5 วันก็ได้ไม่ใช่เหรอหลันชิงพูดถูกเพราะบ้านหลัวใช่พวกเราเหิมเกริมไม่ยอมทำตามคำสั่งแต่ที่แฝงตัวเข้ามาในเมืองหลวงรัฐหลีครานี้ก็เพื่อแก้แค้นให้นายน้อยและแก้แค้นให้ลั่วหยุนใช่ยังมีลั่วหยุนอีกคนฆ่าต้าอ๋องแห่งหลีไม่ได้ก็ปวดใจพอแล้วหากยังฆ่าคนชั่วอยู่ล่างไม่ได้อีกพวกเราจะเอาหน้าที่ไหนกลับไปหานายน้อยเหลวไหลนะก็นายน้อยนี่แหละได้สั่งให้ถอนกำลังพลออกมาโดยสิ้นเชิงแล้วอย่างนี้ยังจะมีหน้ากลับไปหานายน้อยอีกหรือแสดงว่าหากฝ่าฝืนคำสั่งจากนั้นค่อยไปหานายน้อยทีหลังถึงจะน่าภาคภูมิใจสินะดูสิผ้าแพรพิราบสื่อสารนำมายังมีลายมือนายน้อยอยู่ด้วยพ่อบ้านหลวงลองตรองดูเถิดว่าไอ้อยู่ล่างมันทำสิ่งใดไว้กับตระกูลชนเราบ้าง พวกเราต้องเสียเวลาไปมากมายถึงจะสืบรู้ว่าไอ้คนเจ้าเล่ห์นั่นเข้าออกวังหลวงด้วยเส้นทางใดมีกำลังติดทหารติดตามมากน้อยแค่ไหนแถมเสี่ยวซื่อยังพยายามตั้งนานกว่าจะแฝงตัวเข้าเป็นคนเลี้ยงม้าได้สำเร็จข้าขอเพียงรอจังหวะเหมาะๆพวกเราก็จะแก้แค้นนายน้อยกับลั่วหยุนได้แล้วถ้าฉะนั้นต้องรอไปอีกนานเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ก็คุ้มค่าไอ้อยู่ล่างมันคงไม่เอาแต่หดหัวอยู่ในวังหลวงไปทั้งชีวิตหรอกนาการตรวจค้นในเมืองหลวงเป็นไปอย่างเข้มงวดชาวหลีจะต้องนึกว่าพวกเราหนีไปแล้วเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ช่วงนี้สถานการณ์เงียบสงบมาพักใหญ่ พวกมันเริ่มคลายความระมัดระวังตัวลงทีละน้อยแล้วละขอเพียงอยู่ล่างออกจากวังหลวงพวกเราจะมอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้มัน ชุยหยางช่วงนี้พวกเราต้องหลบอยู่แต่ใต้ดินไม่เห็นเดือนเห็นตะวันแต่เจ้าสมบัติสำนวนคมคายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเสียอีกนะอ๋อคำว่าของขวัญชิ้นใหม่นะข้าได้ยินมาจากนายน้อยอีกทีก็เลยเก็บมาใช้บ้างล้วเติงทำหน้าบึ้งคนตระกูลชนที่ไหนทำหน้าระรื่นเวลาทำงานเหมือนอย่างพวกเจ้าบ้างพวกหนุ่มสลดลงไปเล็กน้อยแต่ยังไม่วายใช้เหตุผลต่างๆนานามาโน้มน้าวว่าควรฆ่าอยู่ล่างให้ได้ก่อนและค่อยถอนตัวการฆ่าอยู่ล่างสำคัญอย่างยิ่งยวดประการแรก มันทำร้ายนายน้อยทำร้ายลั่วหยุนจะปล่อยบัญชีแค้นเอาไว้ได้โดยไม่ได้สะสางไม่ได้ <laughs> จะปล่อยบัญชีแค้นเอาไว้โดยไม่สะสางไม่ได้ประการที่สองมันทั้งเจ้าเล่ห์กลิ้งกอก ทั้งเหี้ยมโหดอำมหิตหากครานี้ไม่ฆ่ามัน ไม่มีใครรับประกันได้หรอกว่าต่อไปมันจะทำอันตรายนายน้อยซ้ำสองหรือไม่หากเป็นเช่นนั้น <coughs> ขอ หากเป็นเช่นนั้นจริงกว่าจะเสียใจก็สายเกินการแล้วพ่อบ้านหลัวที่พวกเราถอนตัวนี่เป็นคำสั่งนายน้อยอย่างนั้นหรือ ก็คำสั่งนายน้อยนะสิแต่ว่า รันชิงถามขึ้นอย่างครุ่นคิดนายผู้เฒ่าจะคิดอย่างไรเล่าด้วยนิสัยของนายผู้เฒ่าศักดิ์ศรีของตระกูลชวนสำคัญเหนือสิ่งอื่นใด หากมีคนมาอาจมาทำร้ายนายน้อยตระกูลชวนแต่พวกเรากลับถอนตัวจากภารกิจปล่อยโอกาสแก้แค้นหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาเมื่อพ่อบ้านหลวงได้พบกับผู้เฒ่าในภายหลังจะได้บายให้นายผู้เฒ่าฟังอย่างไรพอเจอคำถามนี้ใบหน้าเหี่ยวย่นหลัวเติงก็นิ้วกิ่ว ทั้งที่ตอนแรกยืนกรานเสียงแข็งว่าทำตามคำสั่งนายน้อยจริงสินะเขาเองก็รู้จักนิสัยนายผู้เฒ่าเป็นอย่างดีใครดูหมิ่นตระกูลชวนนิดเดียวเป็นต้องได้ริมรสดาบนายผู้เฒ่าทั้งนั้นเมื่อมีคนวางแผนเล่นงานนายน้อยตระกูลชวนซึ่งเป็นลูกชาย มีหรือนายผู้เฒ่าจะกล้ำกลืนโทสะว่าหากนายผู้เฒ่าทราบว่าหลัวเติงผู้นี้ให้กลุ่มนักฆ่าสะกดความคับแค้นไว้ในอกและถอนตัวจากเมืองหลวงแห่งหลีแล้วก็จะจับเขาเลาะกระดูกมาป่นทำแป้งเกี๊ยวที่นายน้อยชอบกินหรือเปล่านะยิ่งคิดก็ยิ่งเหงื่อตกจะทำตามคำสั่งนายน้อยหรือจะเห็นแก่ความรู้สึกของนายผู้เฒ่าดี <sighs> ไม่รู้ป่านนี้นายผู้เฒ่ากับฮูหยินเหยาเย่ไปหลบอยู่เสียที่ไหนหากได้รับคำสั่งจากนายผู้เฒ่าแค่คำเดียวเขาจะทำตามทันทีโดยไม่ลังเลไม่ต้องมานั่งปวดหัวแบบนี้หรอก รันชิงเห็นพ่อบ้านหลัวดูสองจิตสองใจรู้เริ่มหวั่นไหวแล้วจึงแอบเตะขาชุยหยางให้ช่วยกันพูดต่อชุยหยางกระแอมและเอ่ยผ่านน้ำเสียงอ้อนวอนพ่อบ้านหลัวให้พวกเราอยู่ต่ออีกสักพักเถิดนะพอเด็ดหัวอยู่ล่างมาแล้วจะได้ไม่กลับไปหานายน้อยมือเปล่านั่นสิไม่ใช่ว่าพวกเราไม่ฟังคำสั่งนายน้อยเพียงแต่ทำตามคำสั่งค้าไปไม่กี่วันเท่านั้นถือเสียว่าพ่อบ้านหลวงได้รับพิราบสื่อสารจากนายน้อยหลายวันหลังจากนี้ที่ท่านว่าดีไหมหลัวเติงทำตาขวางใส่คนแนะนำช่างกล้าเหลือเกินนะถ้าทำเช่นนี้เท่าว่าปิดบังนายน้อยนั่นแหละ เมื่อครั้งที่ตระกูลชวนอยู่ใต้การปกครองของนายผู้เฒ่าพวกข้ารับใช้เลยจะกล้ามีความคิดเช่นนี้แสดงเห็นว่านายน้อยมีเมตตาเกินไปจะดีเกินไปอลุ่มอล่วยเกินไปและไม่เฉียบขาดเกินไปสรุปว่าทำให้มือสังหารที่เคยรักษาวินัยเข้มงวดละหลวมหย่อนยานนั่นเอง ตายละหุบปากเดี๋ยวนี้หลัวเติงเจ้าเองก็เหลวไหลเหมือนกันถึงกล้าวิพากษ์วิจารณ์นายน้อยถ้าเช่นนั้นข้าจะทำเหมือนเพิ่งได้รับคำสั่งในอีก 2-3 วันให้หลังตามที่พวกเจ้าบอกพ่อบ้านใหญ่ใคร่ครวญอยู่เป็นนานสองนานสุดท้ายก็ยังส่ายหน้าแต่หาเหตุผลมาอ้างไม่ขึ้นเอาเสียเลยด้วยระยะทางแค่นี้ใช้เวลาไม่กี่วันคำสั่งก็มาถึงแล้วหากต่อไปนายน้อยถามขึ้นว่าเหตุใดถึงได้รับคำสั่งล่าช้าจะให้ข้าตอบกลับไปอย่างไรเล่า ทุกคนช่วยกันเค้นสมองคิดอย่างจริงจังหรันชิงโพร่งขึ้นมาเพราะพิราบพิราบเหรอถูกต้องเพราะพิราบตัวนี้มันขี้เกียจบินไม่ทันไรก็หยุดพัก จริงๆด้วยดูสิมันอ้วนปีเชียวอ้วนจนบินเร็วๆไม่ไหว ในเมื่ออ้วนขนาดนี้มันจะต้องเป็นนกตะกะอย่างแน่นอนไม่แน่บินไปสักพักก็แวะอ้อมไปหาอะไรกินนั้นเลยมาถึงช้านกพิราบเพิ่งสิ้นสุดการบินระยะไกลกำลังหุบปีกก้มหัวพักผ่อนอยู่ในโพรงผ่านเงยหน้าขึ้นมาส่งเสียงกรูกรู ตัวมันนั้นแสนจะแข็งแรงเคลื่อนไหวปราดเปรียวว่องไวนอกจากนั้นยังทั้งอึดทั้งทนและเหตุไหน เหตุไฉนอยู่อยู่จึงกลายเป็นนกอ้วนแสนตะกะไปได้ หลัวเติงใคร่ครวญอยู่เป็นนานสองนานก่อนจะกัดฟันประกาศท่ามกลางสายตาคาดหวังของทุกๆคน ได้อยู่ต่ออีก3 วันแค่3 วันเองหรือ3 วันก็มากพอแล้วเพราะบ้านใหญ่ทำหน้าดุใส่พวกหนุ่มๆต่อให้เจ้านกนี่ทั้งอ้วนทั้งขี้เกียจทั้งตะกระอย่างไรแค่มันบินตลอนทัวร์สัก3 ปี 5 ปีเลย ไม่ <laughs> ต้องมามองข้าอย่างนั้นคำว่าตลอนทัวร์นี่ข้าก็ได้ยินจากนายน้อยเหมือนกันยอดฝีมือรุ่นหนุ่มหันไปมองหน้ากันพลางคิดในใจเพราะบ้านหลวงไม่เพียงแต่คำประหลาด อย่างตลอนทัวร์หรอก เสียงอุทานว่านั่นท่านก็จำมาจากนายน้อยด้วยสินะ จบเล่มจบ ขอบคุณนะครับก็ จบแบบเนาะ จบแล้วครับจบก็คือจบจบจริง <laughs> คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บก็มันจบแล้วจริงๆหามันไม่มีแปลแล้วนะครับขอบคุณที่อุตส่าห์ฟังกันมาถึงตอนนี้ก็สรุปว่า ก็ จบว่าสันนิษฐานว่าหรงเถียนน่าจะตายไปแล้วไม่ใช่หรงเถียน <laughs> เล่อเหยียนน่าจะ ตายแล้วเนาะแล้วก็หรงเถียนก็ happy ending กับ เฟิงหมิง จบบริบูรณ์ครับขอบคุณครับ